ไม่ใช่ครั้งแรกค่ะที่เกิดความสูญเสียขึ้นจากอุบัติเหตุของรถตู้โดยสาร แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าการเดินทางข้ามจังหวัดด้วยรถตู้โดยสารก็ยังเป็นที่นิยม คุณเชอสารคะด้วยเหตุผลเรื่องของความสะดวกรวดเร็ว แล้วก็ค่าใช้จ่ายไม่ได้แพงมากนักทำให้ก็มีผู้คนส่วนใหญ่ที่ก็นิยมเดินทางข้ามจังหวัดด้วยรถตู้โดยสารละค่ะ
ถูกต้องครับนั่นคือเหตุผลที่คนส่วนใหญ่ตัดสินใจเลือกใช้บริการรถตู้โดยสารนะครับแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่าการใช้รถตู้โดยสารนั้นถือว่าเป็นการเดินทางที่มีอันตรายค่อนข้างสูงเช่นกันและถ้าหากว่าเราย้อนไปดูสถิติช่วงที่ผ่านมาก็พบว่าอุบัติเหตุนั้นเกิดขึ้นเพิ่มมากต่อเนื่องด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเราย้อนกลับมาดู สถิติการเกิดอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถตู้โดยสารในช่วง 6 ปีที่ผ่านมานะครับตั้งแต่ปี 2554 จนถึงปัจจุบันนะครับก็จะพบได้ว่าแนวโน้มของการเกิดอุบัติเหตุนั้นเพิ่มสูงขึ้นแล้วก็มีจำนวนผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตเพิ่มสูงขึ้นเช่นกันจะมีเพียงปี 2558 เท่านั้นที่อาจจะลดลงไปบ้างนะครับถ้าดูจากปี 2554 นั้นเกิดอุบัติเหตุเพียง 42 ครั้งแต่ว่าปี 2519 ปีที่แล้วปีที่ผ่านมานะครับมีการเกิดอุบัติเหตุถึง 215 ครั้งนั่นหมายความว่าอุบัติเหตุเพิ่มขึ้นถึง 5 เท่าเลยทีเดียวนะครับและถ้าหากว่าเรามาดูสาเหตุของการเกิดอุบัติเหตุเหล่านี้นะครับก็เกิดขึ้นจากหลายปัจจัยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมของผู้ขับขี่สภาพรถแล้วก็สภาพถนนแต่ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆกับรถตู้โดยสารแล้วก็มีความรุนแรงมากขึ้นปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าส่วนหนึ่งนั้นเกิดจากหลังจากที่เกิดอุบัติเหตุแล้วก็เกิดเพลิงไหม้ตามมาสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุแล้วมีเพลิงไหม้ตามมาปีที่แล้วปี 2519 มี 3 เหตุการณ์สำคัญที่ผมอยากให้คุณผู้ชมย้อนกลับไปดูกันนะครับเหตุการณ์แรกเกิดขึ้นในเดือนเมษายนนะครับก่อนเทศกาลสงกรานต์ครับ 11 เมษายนเหตุรถตู้โดยสารสายปราจีนบุรีชลบุรีนะครับไปชนต้นไม้ที่จังหวัดปราจีนบุรีเหตุการณ์นี้มีผู้เสียชีวิตจากไฟคลอกนะครับ4 คนด้วยกันเหตุการณ์ที่ 2 ในเดือนเมษายน 2 สัปดาห์ให้หลังนะครับ 27 เมษายนครับรถตู้โดยสารสายนครศรีธรรมราชสุราษฎร์ธานีไปเฉี่ยวชนกับรถจักรยานยนต์นะครับเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตบาดเจ็บไป 6 คนแล้วก็เสียชีวิตไป 4 คนด้วยกันจากนั้นวันที่ 10 มิถุนายน 59 รถตู้ของคณะครูผู้บริหารโรงเรียนคุ้มเกล้าสกอล่านะครับไปยางระเบิดบนมอเตอร์เวย์แล้วก็พลิกคว่ำทำให้เกิดไฟไหม้ทั้งคันแล้วก็มีผู้เสียชีวิตและล่าสุดนะครับปีนี้ครับปีใหม่ 2 มกราคมรถตู้โดยสารพุ่งข้ามเกาะกลางไปชนกับรถกระบะแล้วก็เกิดเพลิงไหม้นะครับมีผู้เสียชีวิตไป 25 คนนั่นเองนะครับซึ่งสถิติเหล่านี้นะครับก็จะเห็นได้ว่าเกิดขึ้นบ่อยครั้งและก็ที่น่าสนใจก็คือเมื่อเกิดอุบัติเหตุแล้วเพลิงไหม้ก็มักจะมีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมากนั่นเองนะครับคือเรื่องของการเดินทางด้วยรถตู้โดยสารนั้นก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าจากข้อมูลสถิติที่มีการรวบรวมช่วงที่ผ่านมานั้นถือว่าเป็นการเดินทางที่อันตรายอันดับต้นๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปว่ามีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้น
ค่ะ
สิ่งที่ต้องคำนึงหลังจากนี้ก็คือในเรื่องของทั้งรถทั้งคนแล้วก็เรื่องของการกำกับดูแลด้วยนะที่จะต้องมีการพูดคุยกันให้มากขึ้นด้วยนะครับ
สถิติที่คุณเชอสารได้อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้ก็ยิ่งตอกย้ำรายงานของทางองค์การอนามัยโลกนะคะที่ระบุให้ประเทศไทยอยู่ในอันดับ2ของการที่มีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนมากที่สุดในโลกติดต่อกันหลายปีที่ผ่านมาและถ้าจะพาคุณผู้ชมย้อนกลับไปดูสถิติที่ถูกจัดทำข้อมูลโดยทางด้านของมูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคนะคะก็มีการจัดทำข้อมูลกัน
ค่ะ
ปรากฏว่ามีการจัดอันดับค่ะให้อุบัติเหตุของรถโดยสารเนี่ยมากที่สุดอันดับหนึ่งเกิดจากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถตู้โดยสารละค่ะก็เป็นเหตุการณ์เป็นสถิติที่คุณเชอสารได้รายงานไปเมื่อสักครู่นี้นะคะแต่ว่าในภาพรวมค่ะคุณผู้ชมคะหนึ่งในมาตรการในการเฝ้าระวังแล้วก็ลดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลปีใหม่
ครับ
2560 ที่คสช.กำชับก็คือการให้เจ้าหน้าที่จัดการเรื่องการจราจรให้สอดคล้องกับเหตุการณ์ทั้งถนนสายหลักถนนสายรองแล้วก็ทางลัดด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะทางคสช.ยังมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบการจราจรอย่างที่คุณวันวิสาบอกไปแล้วยังมีการคุมเข้มด้วยตั้งแต่วันแรกของเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมานะคะมาตรการคุมเข้มอย่างที่เรารู้กันดีแล้วก็คุณธีรเดชบอกมาอย่างต่อเนื่องก็คือการตรวจจับแล้วก็ยึดรถค่ะล่าสุดค่ะมีผู้ที่ดื่มแล้วขับแล้วก็เจ้าหน้าที่สามารถยึดรถได้จากผู้ที่กระทำความผิดกรณีนี้กว่า 3,000 คันค่ะ สถิติล่าสุดค่ะมีผู้กระทำผิดในลักษณะที่สุ่มเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุโดยประมาทด้วยการดื่มแล้วก็ไปขับขี่ตลอด 5 วันตั้งแต่ 29 ธันวาคม 2559 ไปจนถึง 2 มกราคมที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ยึดรถที่ฝ่าฝืนมาตรการดื่มไม่ขับไว้แล้วจำนวน 3,618 คันแยกเป็นรถจักรยานยนต์ 2,507 คันแล้วก็รถยนต์ 1,111 คัน การดำเนินคดีกับผู้กระทำความผิดนะคะก็แบ่งเป็นการดำเนินคดีกับผู้ที่กระทำความผิดด้วยการขี่รถจักรยานยนต์จำนวน 30,798 คนค่ะและผู้ที่ขับขี่รถโดยสารสาธารณะรวมถึงรถยนต์ส่วนบุคคลมีการดำเนินคดีกับคนกลุ่มนี้ไปกว่า 10,000 คน โดยปีนี้ค่ะสาเหตุที่ส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุอันดับหนึ่งนะคะก็ยังคงมาจากเรื่องของการเมาสุราอันดับที่2มาจากเรื่องการขับขี่ด้วยความเร็วโดยเฉพาะเส้นทางตรงค่ะและอันดับที่3ที่เป็นสาเหตุก็คือการขับรถจักรยานยนต์ค่ะ
เป็นสถิติที่เกิดขึ้นเรียกว่าซ้ำซากนะฮะแล้วก็เกิดขึ้นนะครับเป็นประจำทุกปีครับว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยรถจักรยานยนต์เกิดอุบัติเหตุ
ค่ะ
บ่อยที่สุดนะฮะขณะเดียวกันคือว่าเมาแล้วขับแล้วก็มีความประมาทนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดพูดถึงเรื่องของรถตู้เองมีการเสนอว่าคมนาคมจะให้มีการติดตั้ง
ค่ะ
GPS ด้วย
ค่ะ
คอยตรวจจับเรื่องของความเร็วนะฮะคนขับรถตู้เนี่ยก็จะคอยสังเกตได้นะครับว่าขับเร็วมากน้อยแแค่ไหนอย่างไร
ครับเสริมประเด็นเรื่องของรถตู้โดยสารเล็กน้อยนะครับคือรถตู้โดยสารเนี่ยไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่นิยมเฉพาะในบ้านเราเท่านั้น
นะครับ ครับ
หลายประเทศเพื่อนบ้านตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมเพิ่มมากขึ้นเห็นชัดเจนเลยคือประเทศเมียนมาตอนนี้ก็มีการวิ่งรถตู้โดยสารนะครับจากเมืองสำคัญสำคัญไปยังที่ต่างๆเหตุผลก็เหมือนกับบ้านเรานะฮะราคาประหยัดแล้วก็วิ่งได้เร็วมากขึ้นนะฮะแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรื่องของสถิติอุบัติเหตุเนี่ยก็ยังไม่มีการรวบรวมที่ชัดเจนนะฮะซึ่งถ้าหากว่ามีการรวบรวมที่อย่างชัดเจนแล้วนะฮะว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวก็จะนำมาเสนอต่อไปด้วยนะครับ
ค่ะเมื่อสักครู่นี้ชวนคุณผู้ชมคุยไปเรื่องของสถิติอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถตู้โดยสารที่ถูกรวบรวมมาจากทางด้านของ มูลนิธิคุ้มครองผู้บริโภคนะคะจะชวนคุณผู้ชมไปดูภาพกราฟิกนะคะที่ทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ที่มีการจัดอันดับให้อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากรถตู้โดยสารนะคะขึ้นมาอยู่ในอันดับหนึ่ง
ครับ อืม
ของอุบัติเหตุทางถนนที่มากที่สุดค่ะอย่างที่คุณเชอสารได้รายงานไปเมื่อสักครู่อันดับ2ปรากฏว่าเป็นรถโดยสารประจำทางและอันดับ3ค่ะก็เกิดขึ้นจากรถแท็กซี่ที่มียอดของอุบัติเหตุมากเหมือนกัน สาเหตุของอุบัติเหตุค่ะก็เกิดขึ้นหลายปัจจัยด้วยกันไม่ว่าจะเป็นความประมาทของผู้ขับรถแล้วก็สาเหตุที่ทำให้มีความรุนแรงจนทำให้มีผู้บาดเจ็บแล้วก็เสียชีวิตนะคะ จากการรวบรวมข้อมูลเนี่ยปรากฏว่าเกิดขึ้นจากการที่รถตู้ถูกดัดแปลง ไม่เหมาะกับการเป็นรถโดยสารสาธารณะค่ะ ถ้าคุณผู้ชมดูสถิติอันนี้ก็จะพบว่าปี 2559 นะคะมีผู้เสียชีวิตจากรถตู้โดยสารเนี่ยเฉลี่ยประมาณ 9-10 คนต่อเดือนซึ่งเพิ่มขึ้นจากปี 2557 ที่ตอนนั้นมีผู้เสียชีวิตจากรถตู้โดยสารเฉลี่ยประมาณ 6 คนต่อเดือนเท่านั้นคือสถิติเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ สาเหตุส่วนหนึ่งก็น่าจะเกิดจากการที่มีรถตู้โดยสารมาให้บริการมากขึ้นนะคะซึ่งขณะนี้ก็มีรถตู้โดยสารให้บริการทั่วประเทศแล้วกว่า 16,000 คันมากขึ้นทุกปีค่ะมากกว่าปี 2558 ประมาณ 600-700 คันด้วยกันค่ะ
เรื่องนี้ก็ยังคงเป็นเรื่องที่ต้องติดตาม แต่ว่าประเด็นหนึ่งที่เมื่อสักครู่คุยกับคุณหมอธนพงศ์ไปนะคะ
ค่ะ
บอกว่าในเรื่องของโครงสร้างการให้บริการรถตู้ การเปิดช่องให้มีผู้ประกอบการรายย่อยๆ มากขึ้นเนี่ยเป็นการเพิ่มการแข่งขันก็จริง แต่ว่าในเรื่องของมาตรการความปลอดภัยก็อาจจะต้องคุมเข้มกันมากขึ้นด้วยนะคะสำหรับเรื่องรถ
ครับ